โอเค อันนี้จะเป็นไฟล์จาก Insta สามหกศูนย์ นะครับ x สี่ ความละเอียดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น ห้าจุดเจ็ด เค หกสิบ เฟรมนะครับ ไฟล์ทั้งหมดจะเป็นไฟล์ดิบนะครับ จะให้ดู performance ของกล้องนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ผมก็ยังไม่เคยจะทดสอบไฟล์เลยนะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกในการทดสอบไฟล์ของกล้องตัวนี้นะ อันนี้อุปกรณ์ที่ต่อจะเป็นไม้ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ยัดใส่ลงไปในกระเป๋านะ เวลาผมทำงานเนี่ยผมก็จะยัด ผมก็จะมีกระเป๋าอย่างนี้ ผมก็เลยยัดใส่กระเป๋านะครับ ก็ยัดใส่กระเป๋าปกตินะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันสูงขึ้นนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศของเชียงใหม่นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ท้องฟ้าเคลียร์สดใส เห็นก้อนเมฆนะครับ ก็เลยว่าจะอัดบรรยากาศให้ดูนะครับ ปกติเชียงใหม่หน้านี้จะเป็นฝุ่นเยอะนะครับ วันนี้น่าจะเป็นท้องฟ้าเคลียร์ที่สุด ก็เลยมีโอกาสอัดคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะ performance ของกล้องนะผมก็อยากจะรู้ด้วยแหละว่า performance กล้องมันจะประมาณไหนนะ อันนี้ก็จะแวะซื้อของนิดนึงนะอืม สังเกตตรงเงานะครับ มันก็จะเห็นไม้ก้านเนาะ ก้านตัวของว่าผมติด ติดยังไงเนาะ เนี่ยผมก็จะเสียบไว้เฉยๆนะครับ ก็เป็นการเสียบครั้งแรกครับ มันไม่ได้มี safety อะไร ผมก็ต้องคอยระวังตัวไม้กับตัวกล้องด้วยเนาะอืม อันนี้ก็คือการจับเช็คนะครับว่า เอ้ย กล้องมันหันไปในทางที่ถูกไหม เวลาผมถ่ายเนี่ย ผมพยายามจะไม่เอาสัน สันกล้องอะ หันมาหาตัวเองนะครับ เห็นไหม เห็นตรงหมวกกันน็อกไหมครับ ก็คือสันมันหันไปทางไหนเนี่ย มันก็จะพยายามลบตัวของความหนาของตัวกล้องอะครับ มันก็เลยทำให้ไม่เห็นไม้เนาะ พอไม่เห็นไม้ไม่เห็นตัวเนี่ย สิ่งที่มันลบไปเนี่ยมันก็จะแหว่งๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางฉากบางกรณีที่เขาลบได้เนียนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นวัตถุใกล้ๆแบบเนี้ยที่เป็นหมวกกันน็อกเนี่ย มันจะลบได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อ่า อันนี้ผมก็ลองย้ายตำแหน่งดู ผมคิดว่ามันโคลงเคลงเกินไป แล้วก็มันไม่มั่นคง ผมก็เลยเปลี่ยนช่องนะครับ ไปใช้ช่องที่มันติดกับโน้ตบุ๊กนะ ผมว่าช่องนั้นน่าจะแน่นสุดแล้ว ก็จะขยับช่องนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปยาวเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดู performance ของกล้องนะครับ ว่าการเก็บแสงเก็บสีเนี่ย มันได้ประมาณไหนนะครับ คลิปทั้งหมดนะครับ ผมถ่ายมา สิบหก นาที สามสิบหก วินะครับ ขนาดไฟล์อยู่ที่ เจ็ดจุดสามหนึ่ง กิกะไบต์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็การ Export เนี่ย ผม Export เป็น ตัวของแอปนะครับใช้ iPad ในการ Export มา เพราะว่า iPad เนี่ยแอปมือถือเขาอะสามารถ Export มาเป็นไฟล์คุณภาพ โฟร์ เค หกสิบ ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลอง Export ผ่านคอมมาแล้วนะครับ ผ่านคอมเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันเหมือนในตัว iPad เลย แต่ว่าในตัวของคอมเนี่ยผมว่ายังไม่ได้อัปเดตมากเท่าของแอปนะครับในคอมเนี่ยจะ Export ได้ประมาณ Full เอช ดี อยู่ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ สามสิบ เฟรมเอง ตัวของ iPad หรือว่าตัวของแอปมือถือเนี่ยสามารถ Export ดึงไฟล์ออกมาได้คุณภาพสูงกว่านะครับ อันนี้ก็คือคุณภาพจากการ Export จากตัวของแอป mobile นะครับ เดี๋ยวอนาคตนะอาจจะอัปเดตให้ พี ซี เนี่ย Export ได้สูงขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมาลองดูว่าในตัว พี ซี เนี่ยจะรองรับฟังก์ชันอะไรประมาณนี้ได้ดีมากแค่ไหนนะครับ